ทำไมธนาคารกรุงศรีอยุธยาหรือว่าหุ้นเบ ปีที่ผ่านมานั้นเขากำไรลดลง แล้วเรื่องนี้โบรกมองอย่างไรกันบ้าง วันนี้เรามีคำตอบ เชื่อว่าทุกคนต้องคุ้นตากับธนาคารสีเหลืองอย่างธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนหรือเรียกสั้นๆว่าธนาคารกรุงศรี โดยเป็นกลุ่มธุรกิจการเงินที่มีขนาดใหญ่อยู่ในอันดับที่ ห้า อยู่ในเครือสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น และเป็นหนึ่งในกลุ่มสถาบันการเงินที่ใหญ่ที่สุดในระดับโลกอีกด้วย ซึ่งก็เปิดทำการตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือนี่จะเป็นที่มาของชื่อธนาคาร ซึ่งใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกเรากันได้ กลับมาที่ผลประกอบการของหุ้นเบกันบ้างนะคะ ในช่วงของปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เขาก็สามารถทำกำไรไปได้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ซึ่งลดลง เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือหายไปราว สามพันสองร้อย ล้านบาทจากปีก่อน ส่วนแค่ไตรมาสเดียวในช่วงของไตรมาสสี่ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เขาก็สามารถทำกำไรไปได้อยู่ที่ หกพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาท ซึ่งลดลง สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือหายไปราว หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท จากการที่ลดลงของรายได้จากดอกเบี้ยสุทธิ ซึ่งสอดคล้องกับการให้เงินสินเชื่อ และการปรับลดของอัตราดอกเบี้ย ด้านนักวิเคราะห์จากบล.ฟิลิปก็มองว่าจากอัตรากำไรที่ลดลงในช่วงของไตรมาสสี่นั้น มาจากรายได้ที่ดอกเบี้ย และการปล่อยสินเชื่อที่ลดลง แต่ปริมาณของหนี้เสียนั้นก็ลดลงเช่นกัน ก็คาดว่ากำไรทั้งปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ในตัวของหุ้นเบเองยังคงทรงตัว จะทำกำไรเพิ่มขึ้นเพียงแค่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ก็แนะนำทยอยซื้อสำหรับหุ้นเบ และคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างสำหรับตัวหุ้นเบนั้นน่าสนใจขนาดไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเรากันด้วยนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้จะได้ไม่พลาดกับคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องของเรากับ HOONVISION สร้างโอกาสการลงทุนแบบยั่งยืน